สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยมื้อนี้ แม่น้อยผ้ารวยกับสิพาไปติดตามแนวทางฮานอยจากอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้แนวทางฮานอยตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เฮามื้อนี้ก็มาเบิงมา ฟังไปพร้อมๆกันเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันกับ แอดเดอร์ค่ะพี่น้อง FC เดี๋ยวนี้อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้แนวทางฮานอยตัวใดมื้อนี้ ก็มาไปฟังนำกันค่ะ
เอาแล้วไปแล้วไป
แล้วสวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีครับผมสำบายดี FC ในประเทศและต่างประเทศทุกคนทุกคนเป็นไดน้องมันกับมันน้อยฮานอยมาว่าแม่นน้อยเราบ่ได้ลงมั้ง
บ่ได้ลงบ่ได้ลง
ยากฮ้อน นะ
จ้างคนดำหน้าเลยบ่ได้ลงค่ะ
ยากยากฮ้อนฮ้อนฮ้อน ก็ไปยังดอก ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอามาเอาเมื่อนี้ละ
ค่ะ
ไปน้ำกัน เอาจดเลข วิ่งรูดเท่า4กับ7เด้อ4 7เลขเด่นเลขวิ่งรูดละ
วิ่งรูด4กับ7เนาะค่ะ
7มื่อนี้ประพลาดสามน้อยละ เอาสองตัว สองตัว
สองตัว
4 2 5 2 4 6 4 2 5 2 4 6
4 2 5 2 4 6ค่ะ
4 3 5 3 6 3 4 3 5 3 6 3
4 3 5 3 6 3ค่ะ
ฉะนั้นละเลขสองตัวเด้อ
ค่ะ เป็นน้อยร่วมเลยเนาะร่วมทั้งพิเศษทั้ง
มาร่วมตรง
ปกติ VIP เนาะค่ะ
ปกติพี่เฉพาะกิจเรียนได้ ตรงๆแล้วมื้อนี้ละ เอาสามตัวบนสามตัวบน
ค่ะ สามตัว
8 4 2
8 4 2
5 4 7
5 4 7
7 4 6
7 4 6
5 4 6
5 4 6
5 5 4
5 5 4
เท่านี้ละเท่านี้ละ
หาคู่หาหางเนาะค่ะ
มันเท่านี้ละ คู่หาหาง คู่หาหาง
อาจารย์เซียนซาอุมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
เมื่อนี่ มักพิเศษนะ ก็746 546นี่แหละล่ะเลขเมื่อนี้นะ ขีดเส้นใต้เลย
746 546เนาะ
546นี่ละ
คือตัวอาจารย์เซียนซาอุมักเนาะค่ะ
มัก สามตัวบนล่างกะ53 52แล้วไปล่าง
ล่าง 53 52 เนาะ
เรียนสามน้อยกับ52 53 ละสองตัวนี่ละสามน้อยมื้อนี้ละ
ค่ะ
เอามีอีกบ่
กะ
ตกมันๆกันเด้อมื้อนี้เด้อ คือเท่าตามต่อ อย่าแอดมินเพิ่นบ้างนะ
ค่ะ กับ ให้ อาจารย์เซียนซาอุ ฝาก ฝังพี่น้อง FC เฮา โค้งสุดท้ายโอ้ยสุดท้ายท้ายคลิปค่ะ
เอา ใช่ก็ ขอให้ FC โชคๆมันๆกันเด้อมื้อนี้คือแนวจะค่อยพ้อกันไหมอันนี้แค่เป็นแนวทางเด้อ FC เด้อติดตามกันไว้เด้ออย่าเฝ้าว่ากันเด้อถือผิดก็ได้เพราะมันผิดพลาดเลยเนาะมันมีผิดมีถือคือว่านะ
แม่นค่ะ
ติดตามไปเรื่อยๆตามซุมื้อนั่นละมันค่อยสิรู้ คัน FC บ่ตามมันก็สิ บ่ได้เฮ็ดเด้บัดยามเลขถูก แอดมินลงโอ้ยยามซื้อบ่ถูกเขาว่าอีกละ ยามบ่ซื้อบัดว่าถูกมันบ่แม่นต้องตามไปเบิ่งเรื่อยๆ ตามแอดมิน
บ่ซื้อก็ตามไปเบิ่งให้มันเข้าจังค่อยเล่นจังซี่บ่ค่ะอาจารย์
ประจำเลยขาประจำ เบิ่งสักวันก็ได้มันมีตัวเด็ดอีกอยู่สิมาให้ FC นั่นมีตัวเด็ดๆอีกอยู่
ค่ะ
ค่อยว่ายิ่งออกมาแต่ละมื้อบ่ถึงมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ก็ ได้พิจารณานะมันมาแบบใดอย่างหนึ่งนะ เอาเฮาก็รอกันอีกเลขไงก็มีโอกาสจะดอก
เฮาก็อย่าเล่นหลายเล่นตัวละบาท2
บัด
บาทพอได้ฟังเนาะค่ะอาจารย์
ละบาท2 บาท5 บาทพอได้เสียมันมากก็ได้พอได้ค่าปลาทูค่า พอได้ปลาปลาป่นมาเจียวอยู่ดิ เอาคอยโชคๆมันๆกับมื้อนี้เด้อมื้อเด้อพอกันไหม
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้อาจารย์เซียนซาอุมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้ สุขีสุขขังสตังมีใส่บ่อึดบ่อยากเด้ออาจารย์เซียนซาอุก็ได้
เอาไปคือกันเด้อให้ได้คือกันเบิดเด้อเอาโชคดีโชคดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่คือแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เนาะค่ะ เลขวิ่งรูดมื้อนี้ก็คือ 4 กับ 7 เนาะค่ะ บนล่างก็สิมีอยู่หกคู่หกหาง ก็สิมีอยู่ 42 52 46 43 53 63 นี่เนาะค่ะ สำหรับสามตัวก็สิมี 842 547 546 746 554 เนาะค่ะ ตัวเพิ่นมักเป็นพิเศษก็บ่แม่นตัวเด่นดอกค่ะ คือตัวเพิ่นมักเนาะค่ะ ตัวเพิ่นมักเป็นพิเศษก็คือ 547 746 นี่เนาะค่ะ คือตัวที่อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นมัก เลขสองตัวเพิ่นก็มัก 52 53 ว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอฟซีก็เบิ่งเอาไว้ เก็บเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักก็ผ่านไป ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน พี่น้องเอฟซีก็เล่นกันไปตัวละบาท 2 บาทพอได้ฟังเนาะค่ะ บ่ถูกมันก็สิบ่เสียใจหลายเนาะค่ะ ถ้าถูกก็พอได้ซื้อขนมซื้อปลาทูย้อนอยู่เนาะค่ะ บาทหนึ่ง 2 บาทก็ได้ ก็ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งเอาไว้ เก็บเอาไว้เนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องเฮาก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ โดยเฉพาะอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่ง ให้เฮาได้ติดตามกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้า หรือว่ามื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันกับฮานอยใหม่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาอยู่ดี มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้สุขีสุขัง สตางค์มีใช้ บ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยากสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ